สวัสดีครับ
ได้ยักโตห่วง
สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ พอกันอีกแล้วครับ คลิปยามเงียบกบครับ
โอ้ยตัวนี้แก้กันแล้ววะแซม
ผลงานพอครับ
แซม
เอาแล้วครับถือมาอีกแล้ว
แบบไงล่ะแซม
กบใหญ่ครับนี่
สุดเลียนหลังเลยแซมเอ้ย
ว่าหันกระถือตัวหนึงครับกบหน่อยครับบ่ได้ท่ายครับพี่น้อง มีแต้มที่สองแล้วครับ
เดี๋ยวมือบังที่ละ
ติดตามกันยาวๆครับพี่น้อง
ดอกกระเจียวมั้ยบัดว่าปลูกอยู่บ้านบ่เกิดบัดเขาเกิด
หืม
เนี่ยดอกกระเจียวเนี่ย
โอ้ยตัวกูบ่เกิดเนาะ
มันบ่เกิดเด้เอาไปทิ่มบักหลายหัวเลยเด้
ฝากกอกนายนั้น
ยังไงหลังนี้
กอกลงฤดู
หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง
ดอกคานี่
ฮะ รถออกจากไส บอกมันออกจากกันรอบ
มันไปอยู่
บ่ถือซ้ำ
เนี่ยคือเขียวเขียวไปกวนประตูเนี่ยกวนกบเนี่ย
เอ้ย
ฮะ
นี่ไง
โอ้เนาะนี่พี่น้องพริก หน่วยงามครับ ถืออยู่บ่ ถือแล้วครับพี่น้องพูดน้ำพอครับ โอ้กระท่อมจะนอนเว้นดีเลย มันครับ เขาพ่อเกี้ยวเลยได้ครับพี่น้อง
คือมันถูกตรง
โอ้ตัวงามๆอีกแล้วครับนี่ แต้มที่สามมาแล้ว
บ่บ่นี่บ่ถูกต้องถือว่า
มดขึ้นมดขึ้น
โอ้โหถือว่าถือจะถือว่าจังได๋ มัดขึ้นซั่นแล้วเนาะคือหยังนี่
โอ้ บ่บ่หมานเลยหลังนี้
เต็มมือนี้เลยสามตัวคนนะ
อิหยังอ่ะน่ะป้าเต้นส่วนซานเลยเป็นหยังนั่นกบมือเขียด
เจ็ดโม
<laughs> เขียดโม่ครับพี่น้องว่ามันมันเป็นหกเจ็ดโตพุ่นตินั่นน่ะ
ปล่อยบ้าน
ไปเด็ด
กำลังงามเลย
กบเบิ่ง
แซมนึกถือตัวใหญ่ๆเลยแซม
มดขึ้นวะ
ยุ่งตามมัน
ไปอีก โอ้ไก่แต่คือห่างกัน
ด้วย
โอ้
อื้อ โอ้ยนี่จะครบหน่อยว่ะ อืม
กบหน่อยไปฟังนี่
ครบหน่อยเลย
ถือแล้วครับพี่น้องแต่ว่าตัวน้อยครับ
ครบตุ้ย ครบตุ้ย ถือว่า โอ้ยโอ้ครบมาแล้ว
อืมถือยึดดิ
โอ้ยแล้วตัวพอเจ็ดโมง
เอ้ยฟังนี่มีตัวน้อย
ไม่ บ่ใช่บ่ใช่บ่ใช่ บ่ใช่ สองตัว
โอ้สองตัวครับพี่น้องนี่สวยงาม งามงามครับ
นี่จะหมด มันไม่มีน้ำ
อืม
ถือกูนะ มันบ่ค่อยดิ้นดอก
ตัวนึงครับพี่น้อง กบหน่อย
หนังมันแห้ง
งามตัวนั้น ถือกี่บ่
กบมันก็มีอยู่นั่นแต่มัน
กบหน่อยอีกแล้วครับ
มันมันก็งามกบพวกหุ่นอยู่เลย มันก็มีตัวอย่างที่ ตัวอ่อน โอ้บ่มีว่ะก็งึดแก บ่มีกบหรอก
เข้าไปนี่ลังหนึ่งติ นี่ลังพี่น้อง อุ่น
บ่
ถือกี่เตีย ถือตัวหนึ่ง โอ้กบใหญ่เติบอยู่งามๆอยู่ครับพี่น้อง นี่
ครั้งเดียวตีอยู่นี่
โอ้ตัวงามครับตัวนี้
แล้วมันอยากห่าง บอกเป็นตะสือว่าสือ ผมเป็นกบเก่า กบเก่า
นี่ล่ะ โอ้ถืออยู่ครับ ติดกัน
โอ้บุกนี่ คือคือคือตัวนึง โอ้ มันไม่โตอีกโอ้ยกว่าต้องตัวใหญ่ก็เอา
โอ้
เนี่ย
นี่ครับตัวใหญ่อีกแล้วยังคือวันเนี่ย
ตัวไปย้อนลักกิน กินก็มันหัก
ถือเรื่องกันเลยครับพี่น้อง
เนี่ย
ตัวใหญ่อีกครับนี่โอ้นี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เป็นติ๊กๆเลย นี่ล่ะ นี่ โอ้ยเขาจะเป็นงามครับ หืมโอ้กบใหญ่อีกแล้ว โอ้กบใหญ่อีกแล้วพี่น้อง มุมกันแท่หน้าขางซ้าครับ กบใหญ่สิมักอยู่ครับ โอ้ยังบ่ลงอยู่ <laughs> นี่
ว้าย ถือตัว โอ้สาม
พี่น้องหมามาแล้วครับทางนี้มุมสาครับ
ใหญ่แล้วบ่
โอ้ยเนี่ยตัวใหญ่
อ๋อถูก
เออสิมันหันเบิ่งทั้งเอ้ยพี่น้องสามตัวครับ มีตัวใหญ่ๆเลย
โอ้
โอ้ยมุมสาครับห้อยห้อยตีนเลยเนี่ยเนาะ
ใหญ่เลยบ่
ห้อยตีนสร้างครับพี่น้อง สร้างตกสะครับตกสาง
ใส่แหวนน้อยหลงหัวบ่ต้องดิ
สร้างป่าเลยครับ
นี่สิ
ผู้น้อยเพิ่นไปไปปีนขึ้นฟังพุ่นครับ
เฮ้ยแต่เป็นข่อยพ่อฟ้าอยู่จุ่มเลยเนี่ย
พุ่นครับ
มีมุมเลย
มันเป็นเหล่ากอตะไคร้
มีมุมเลย เอาน้ำซีมุมเลยบ่
ปีนขึ้นครับ เขตนี้สร้างป่าหลายครับเขตแถวบ้านผมครับ
ตายออกไปเลยสร้างห้อง ทำไม
ห้อยสร้างลงครับ
วัน
อันตรายเลยครับย่ำขึ้น ห้ามออกมาแถวนี้เลยครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกครับห้อย ห้อยสั่งปลาครับ
พาปลาเขาไม่ต้องพูด
ห้อยเป็นยางบุกปลาเขามาเลยครับ
บ่ได้ย่างบ่ได้ย่างนำทางเลย
นี่พี่น้องมึง
พาปลาเขามาเลยนะ
ว่าเป็นรถที่แตกแลนมา เบิ่งครับพี่น้องห้อยสั่งปลาครับเบิ่งตีนครับ
นี่ค่อยกิน
ห้อยตีนเพิ่น
โอ้นี่ห้อย
เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วพุ่นนะ โอ้ยมึง
ลงมาเห็นอีหยังหมดเลย
นี่ พี่น้องตีนบักใหญ่เลยครับพี่อ่ะ ห้อยเพิ่นยางขึ้นมาครับ
เนี่ยห้อย
ยางมานี่นี่ยางมามากมาตกลงนี่นะครับ
ห้อยเหล่ากินกล้วยนี่เขาออกไปที่เลยพูด
ห้อย ห้อย กินกล้วยครับ
ไอ้พูดไปไปที่เลย
ทำลายของชาวบ้านมึงพี่น้องโอ้ยเละหมดครับพี่
วนก็ออกไปที่เลย
นี่ครับ
ปลาเขา หัวข้างเขา
ห้อยเป็นลงไปนี่แหละครับนี่
ออกออกพูดเลย
ลงและขึ้นบ่ได้ครับอู้ไปขึ้นฟังพุ่นแหละครับ
บ่ หาทางออกบ่เห็นเลยหาแล้ว
นี่ครับนี่ ยางวน
เขาเขาทางหันออกทางหัน
อ้อมกู้สะเหล่า
ห้อยมันคือนี้
กินต้นก้อยอ้อยเขาหมุนบัดครับนี่ โอ้ยนี่ตีนโอ้โหบักใหญ่เลยครับห้อยตีน
นั่นดิ นี่ออกนี่นี่ย่างนี่ เห็นแล้วนี่ นั่นออกหัน ทางกอไผ่โต
เออนี่ออกไปนี่แล้วนี่นอน
นี่ ตอนนี้ก็ไปติดหันออกก็ได้ เออติดกันแท้ไปก็ได้
โอ้ครับเลย มันบ่เป็นตะมาใส่เบ็ดเด้อยามคืนนี่
ตัวบักเจนี่นี่นี่หน่อยนี่
ห้อยโดนไปวุ่นนี่
มันแบบนี้ตัว
ห้อยบ่ทันโดนดอกนี่เนาะ
อะไรอะไร
มึงจะได้พี่น้องมึงห้อยเพิ่นยางบุกไปพุ่น โอ้ยหมุนเบิดครับ
มันฝนตก
นี่ <laughs> มาจังไดวุนี่ครับมึงโอ้ยเละไปหมดเลย
สร้างบ้านนั่นนี่ มาสร้างบ้าน สร้างบ้านมุน ย่างที่จังนั้นย่างที่จังคนนั่น
ถือครับพี่น้องถืออีกแล้วครับ โอ้สวยงามครับนี่สวยงาม นี่ครับพี่น้องห้อยทางทางเป็นยางลงครับนี่ มาตามทางเส้นทางคลองน้ำเนี่ยครับ มาหอดนี่ก็มาลงนี่ครับนี่ห้อยเป็น ยางลงไปนี่แหละครับ แล้วก็ยางไปสระพุ่นละครับ สร้างปลาเลยครับ ไป ยำหลบกบอีกครับ ยืนนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งบ่ถือหลังสุดท้ายทีนี้
ถ่ายแล้ว
หมดแล้วครับพี่น้องหลังสุดท้ายครับ
หน้าตีขนาดเลย นี่ตัวใหญ่แฟน มันมันอยู่ครับพี่น้องว่าเลย
คนไปลงทุ่งห้างกบอยู่ไหม
นะครับพี่น้องผลงานของพ่อครับเช้านี้ครับ
นี่มันในคลองผมนี่มันย่างเห้มาะเลยไหม
โอ สุดยอดแล้วครับพี่น้อง
แปดวันนั้นกูยานหมา
มาเอากบไปออมด้วยพี่น้องเอ้ย
โอ้
สุดยอดครับ
โอ
ห้มันๆครับ
ไปถืออยู่ใดเหรียญกบข้างในล่ะ
ก็ได้อยู่ แต่ว่ายังไง
เหรียญกบนี่ไหมบอกคือแท้
โอ้แค่มันดีสุดครับวะอุ้ยบักเงี้ยกันนี้นี่คือทำกันนั่นล่ะพูด
ไหน
เขาว่าได้เด้อ
โอ้
ฝากไว้เป็นกำลังใจจากช่องนะครับพี่น้องฝากกดติดตาม
โอ้
นี่ไหม
ครับ
นี่ไหมล่องคล้องนี่ไหมทั้งหมด
กดไลค์กดแชร์ครับ
ใส่จักหาหลังนี่
ไปไป
ผลงานเช้านี้ก็ถือว่าหมานเติบครับ ก็ลาไปสักนี่แหละครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับ